ไปดูที่บางกะปิกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อวานนี้มีผู้ชายคนหนึ่งถูกแทงตายคาลานจอดรถแฮปปี้แลนด์บางกะปิกรุงเทพมหานครถามว่าสาเหตุมาจากเรื่องอะไรน่าจะแค่เดินตัดหน้ารถมอเตอร์ไซค์แค่นั้นแหละตอนแรกกู้ภัยไปเนี่ยพยายามปั๊มหัวใจอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีแต่ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าถูกแทงประมาณสักสองจุดได้สุดท้ายเนี่ยภรรยาของผู้เสียชีวิตก็เดินทางมาบริเวณที่เกิดเหตุแล้วก็ให้ดูภาพภาพหนึ่งว่าน่าจะใช่คนก่อเหตุหรือเปล่าคนคนนี้คุณรู้จักมาก่อนไหมภรรยามาที่เกิดเหตุแล้วก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจครับ
ทอยยทอยยทอยย
รู้จักไหมคะ
เป็นงานในโคตาชนุเป็นไง นี่คือคนแทง เขาบอกว่าไม่รู้จักค่ะ
คนที่เสียชีวิตคือนายคุณชินมอนอายุ สามสิบสี่ ปีนะครับถูกแทงที่คอหนึ่งแล้วก็หน้าอกหนึ่งคือเจ้าหน้าที่เนี่ยให้ดูภาพจากวงจรปิดว่านี่คือคนที่ก่อเหตุคุณรู้จักมาก่อนหรือเปล่าภรรยาบอกไม่รู้จักมาก่อนเลยแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างไปดูตั้งแต่ตอนแรกคุณผู้ชมทีมข่าวเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะครับตั้งแต่คนที่เสียชีวิตก็คือคุณชินมอนกับคนที่เป็นเพื่อนกันชื่อว่านายตันมาเจอกับเอกอิสระที่ขี่รถจักรยานยนต์มาน่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ดัดแปลงนะครับคุณชินมอนเนี่ยมีปากเสียงกับเอกอิสระที่ร้านชำเหมือนเขามาหาเรื่องนะเขาใส่หมวกกันน็อกอยู่เลยแล้วเขาก็พูดอะไรสักอย่างตรงเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่คุณชินมอนถูกแทงนะตรงนี้นี่เอกอิสระถอดหมวกไปแล้วครับผลักอกแล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนก็คือคุณชินมอนกับตันเนี่ยที่เป็นคนตายกับเพื่อนเดินหนีไป
อืม โอ้
พยายามจะแบบเออไม่อยากมีเรื่องละ
อุ้ย โอ้โอ้
เอกอิสระก็เข้าไปที่ร้านชำต่อแล้วเหมือนเดินเลือกซื้อของอะไรบางอย่างคุณผู้ชมช่วงนั้นฝนตกด้วยเหตุการณ์ไม่จบแค่นี้เอกอิสระเหมือนแบบ จะเอาต่อหลังจากนั้นเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเจอกับสองคนเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งจนมีการหาเรื่องกันถามว่าเอาเปล่าเอาเปล่า
แน่ใจเปล่า แน่ใจเปล่า เอาเปล่า ผมไม่เอาเปล่าผมไม่เอาพี่ฮะ ตกลงเอาเปล่า ผมไม่เอาพี่ เอาเปล่าผมไม่เอาพี่ผมไม่เอา ผมไม่เอา ไป ไงเมื่อกี้มึงจะเล่นกูเหรอ ครับครับครับ จะเล่นกูเหรอกูถามเนี่ย ไปไป ไปไปไป ใครก็ได้ที่ไม่ได้เสี่ยงกับกูอะเข้าใจป่ะ แต่จะเล่นกับกูอะได้หมดอะ
จังหวะนี้ครับคุณผู้ชมข้าวของมันบังอยู่นี่เป็นจังหวะที่เอกอิสระแทงคุณชินมอนจนเสียชีวิตแล้วมีภาพอีกภาพหนึ่งที่เห็นชัดเลยว่าหลังจากที่เอกอิสระหนีไปคุณชินมอนตอนนั้นสวมเสื้อสีขาวนะคุณผู้ชมแล้วหันมาเห็นแดงๆบริเวณหน้าอกฝั่งซ้ายเนี่ยคือเลือดทั้งนั้นเลย เอกอิสระตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมหลบหนีแล้วจะสังเกตเห็นว่าพยายามเอามีดชี้หน้าขู่เพื่อนชื่อจันอยู่หลังจากนั้นคุณชินมอนก็เดินไปเดินมาเนี่ยมือขวากุมที่หน้าอกซ้ายคือเลือดทั้งนั้นนั่นน่ะสีแดงๆอ่ะคุณผู้ชมหลังจากนั้นคุณชินมอนเหมือนไปคุยกับรปภที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุแล้วอยู่ๆคุณชินมอนก็คือล้มทางด้านขวาแล้วล้มฟุบไปเลย แล้วหลังจากนั้นก็เสียชีวิต
โอ้ จังหวะนี้
ยังยืนได้อยู่เลยนะครับตอนนี้
โอ๊ยๆ
จะล้มละเซ แล้วล้มตรงนี้ครับแล้วไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลยนะคุณผู้ชมเราต้องถามคนที่อยู่ในจุดเกิดเหตุตั้งแต่แรกเพื่อนเสื้อสีแดงเนี่ยที่ชื่อว่าตันอายุสี่สิบห้าปีเล่าให้ฟังบอกว่าผมกับเพื่อนคือคนตายอ่ะเดินมาจะไปเพื่อนอีกหาเพื่อนอีกที่ห้องห้องหนึ่งแต่ปรากฏผู้ก่อเหตุก็คือเอกอิสระขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วผมอาจจะไปเดินตัดหน้าเขาคนตายอาจจะไปเดินตัดหน้าเขาแล้วเขาไม่พอใจลงจากรถมาพยายามพยายามจะชกต่อยก่อนที่จะแทงแล้วหลบหนีไปซึ่งก็ยืนยันครับไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
อืม
เพื่อนผม แต่ผมน่ะไม่ได้พูด แล้วก็
ค่ะ
เพื่อนผมเนี่ย บอกว่าตัดหน้า มอไซค์ตัดหน้ามอไซค์ทำไม ตัดหน้ามอไซค์ทำไม แล้วก็เขาแทงเลยเขาเขาเอามีดออก
อืม
แต่มีดผมไม่เห็นนะ
ค่ะ
มีดผมมีดผมไม่เห็น แล้วก็เขาแทงตอนไหนไม่รู้ เพื่อนเนี่ยไม่ไม่ไม่เคยเห็นมีปัญหาอะไรนะ
อืมพี่แล้วหนูถามหน่อยตอนแรกเพื่อนบอกว่าเขาจะไปที่ซอยลาดพร้าวห้าสิบเอ็ดทับเจ็ดแล้วทำไมอยู่ดีๆเขาถึงมาโผล่ที่นี่อะคะ
อ๋อไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้แต่เรื่องนั้นอ่ะผมไม่รู้
อืมคือเขานัดกับพี่มาเจอที่นี่เหรอคะหรือยังไง
ใช่ใช่ผมผมเป็นญาติกันแต่
อ่า
เรื่องเรื่องนั้นอ่ะผมไม่รู้
สรุปกับคนก่อเหตุนี่เรารู้จักกันมาก่อนไหมพี่
ไม่ไม่รู้จักครับ ไม่รู้จัก
พี่เดี๋ยวหนีบแขนหนูแป๊บนึง ไม่รู้จักเลยเนาะ
ไม่รู้จัก
แล้วอยู่ๆเขาเดินมาแทงเรา
นี่ก็ต้องคุมไว้เป็นพยานนะคุณผู้ชมประมาณสักเมื่อคืนนี้เนี่ยช่วงกลางดึกพ่อแม่พี่น้องคือญาติของคุณชินมอนที่เสียชีวิตเดินทางมาที่สน.ลาดพร้าวนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวคนที่ร้องไห้หนักมากเมื่อคืนนี้ก็คือนางหงครับภรรยาของคุณชินมอนที่เสียชีวิตเขาร้องไห้แบบนี้เนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งจะแต่งงานกันได้แค่สองปีแล้วคนตายมีลูกติดอยู่มีประมาณสามคนตอนนี้เขาสงสารหลานมากที่ต้องกำพร้าพ่อนะคุณผู้ชมแล้วตามข้อมูลล่าสุดตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุรู้ชื่อนามสกุลเป็นชายไทยนะครับนายเอกอิสระสิทธิคำอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วมีข้อมูลบอกว่าเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเข้ามามอบตัวที่สน.ลาดพร้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเตรียมตัวที่จะสอบปากคำซึ่งคำให้การรับสารภาพเบื้องต้นเนี่ยเอกอิสระบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วถูกกลุ่มคนตาย ขับรถจักรยานยนต์ปาดหน้า แล้วไม่ยอมลงมาขอโทษ แต่ถ้าวงจรปิดจะดูนะ คนตายกับเพื่อนเขาเดินมานะคุณผู้ชม หลังจากนั้นเขาบอกมีปากเสียงกัน เขาบอกแทงผู้ตายไปสองครั้งเพราะความโมโห เพราะว่ามีการขับรถปาดหน้า ก็เลยติดต่อเข้ามามอบตัวช่วงเช้ามืดของวันนี้นะครับ ตำรวจเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาสองข้อหาเบื้องต้นก็คือว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา แล้วก็พกพาอาวุธมีดนะครับคุณผู้ชม ล่าสุดมอบตัวแล้วเรียบร้อยเช้าวันนี้เอกอิสระสิทธิคำแทงเขาเพราะเขาแค่เดินตัดหน้าเท่านั้นเอง
อืม โอ้ย หนึ่งชีวิต
อ๋อ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ